สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องหนุงหนิง Channel เช่นเคยนะคะ บ่ได้พบกันโดนแล้ว อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ พี่น้อง มื้อนี้สิมาหาหน่อไม้เนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ สิมาหาหน่อไม้ เฮาก็สิแต่งตัวแบบประมาณนี้ เพราะว่าย้านแหล่ <laughs> ย้านแหล่ แต่ก็อยากมาพี่น้อง มันเย็นเนาะ อยู่ฮ้อน อยู่เฮือนมันฮ้อน ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นตึกปลาค่ะ แล้วก็สิไปหาหน่อไม้ แหนงหน่อไม้นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ถุงยาม ถุงยามใส่หน่อไม้เฮา นี่ เพิ่นตึกปลาค่ะ เพิ่นใส่เบ็ด เพิ่นใส่เบ็ดตึกปลาเอา มากับคุณทราย สมทรายนะคะ สมทรายตึกปลา พุ้นน่ะ ปลาบ่อนพี่น้อง ปลาบ่อน พุ้นน่ะ ยุ่มยับ ยุ่มยับ ยุ่มยับอยู่พี่น้อง จะว่าปลาหยังเอา ปลาหยังคะ สิหาแหนงหน่อไม้นำมันริมห้วยนี่นะคะพี่น้อง ข้างห้วยก็สิเป็นทุ่งนานะคะ เป็นนาที่เพิ่นดำไว้งามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ บรรยากาศดีขนาด นี่ห้วยที่เฮามาหาปลานะคะ หาปลาแล้วมื้อนี้ก็สิหาหน่อไม้ไปนำค่ะพี่น้อง นี่ผู้ที่พาเฮาไปหาหน่อไม้ <laughs> เพิ่นอารมณ์ดีเด้มื้อนี้เพิ่นได้ปลาหลายเนาะ เพิ่นได้ปลาเมือกิน เฮาก็สิได้หน่อไม้เมือกินค่ะพี่น้องคะ ไปค่ะ ไปไปไป ย่างตามดากเพิ่นไป โอ้ บางทีนะ หมอลูกกะสิ หน่อไม้ห้วยนะคะพี่น้อง พอได้แกงอะนะคะ หน่อไม้ไผ่ป่าแม่นบ่ เฮาสิอยู่นี่นะคะ เฮาสิซูมให้เบิ่ง นี่หน่อไม้เลยค่ะพี่น้องอะ หน่อไม้ค่ะ ได้ละค่ะสองอัน นี่ใหญ่ๆ อ้วๆ ใหญ่ๆ สมัยนี้เด็กน้อยเขาเจ้าบ่ค่อยออกหากินนำมันห้วยนำหยังแล้วเนาะ มีแต่ซื้อ เฮาเป็นวัยรุ่นสมัยเก่า เฮากะ นี่ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาอีสานเฮาเนาะ คงสิบ่มีโควิด เพราะว่ามันเป็นไร่นา เฮาบ่ได้อยู่กันหลายคนนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นดีพุ้นนะ ไร่นงไร่นา อันนี้ก็เป็นฝาย ฝายนะคะ เฮาสิไปเก็บหน่อไม้ฝั่งพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องข้ามฝายไป ไปหาหน่อไม้นำกันค่ะ อู้ เป็นตาโดดเล่นน้ำเนาะ แหนงบักใหญ่ค่ะพี่น้องคะ เห็นบ่ อู้ นะ บักหลายนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสมชายเพิ่นสิเข้าไปเอาให้เนาะ มันมีแหนงเทิงๆ นำ แหนงนี้แหนงบักใหญ่จ้ะ อันนี้กอที่สองที่เฮาสิมาเอา เขาเอิ้นแหนงบ่เธอ เห็นบ่
หน่อตัว
หน่อบ่ <laughs> โอ้ มันใหญ่ปานนี้เขาเอิ้นหน่อค่ะ
ออกเอาเสียม
หน่อนั่งดินนำตัวน่ะ
หน่อนั่งดินอยู่ข้างใต้ มันต้องมีคูยังวะ เอาอยู่ถ้าเตานี่
ชนมา
นี่ก็มีดบาง เอาเมิดนี่บ่ ไม่กินเมิดนี่ บางมันกินอะไรอยู่ อ่ะ เอาไม้เผาตัวนี้
นี่ค่ะ ได้เป็นหมอได้แหละ
ใส่หลายมือ
น้ำเด้อ หยิบมาโยนมา ลืมเอาเสียมมาพี่น้อง ได้แต่มีด เอายากแน่ละ พี่ค่ะ
ขึ้นไปเรื่อย
สามีเรามักแกงหน่อไม้นะคะพี่น้อง มักแกงหน่อไม้
โอ้
เฮาหาบ่เป็นดอก แต่ว่าหัดเอา หัดเอา
อุปกรณ์บ่พร้อม
อุปกรณ์บ่พร้อมค่ะพี่น้องมื้อนี้
ฮะ
ได้แต่มีดบ่ได้เสียม
อีตัวเจ้าตัวฟันรุ่นหมู่ เออ เกี่ยวได้นั่งดินนะ มัน
บ่ได้
อ่อนอยู่
บ่ได้เอาเสียมมาพี่น้อง ทำใจ ทำใจ เดี๋ยวสิลำบากแน่ค่ะ ห้วยหนองริมบึงมีต้นข้าวเล็กๆนะคะ แล้วก็ลมพัดในพี่น้อง พุ้นนา ลมพัด รู้จังซี่นั่น วันอาทิตย์นี่บ่ต้องอยู่เฮือนเฮ็ดเวียกแล้วมานอนพี้เนาะ มานอนนั่นห้วยพี้เนาะพี่น้อง <laughs> เย็นดีค่ะ บ่มีโควิด บ่มีผู้ใดมาย่างผ่านนำ มีแต่ผู้มาหาหน่อไม้ล่ะค่ะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ก็หาสองกอนะคะ มื้อนี้สองกอได้ประมาณนี้ ได้ต้มหนึ่งนี่ล่ะ ได้ต้มมันเพิ่นว่าอันต้มแล้วก็กินกับแจ่วกะปิว่าซั่น เพิ่นว่า แล้วบัดนี้เพิ่นว่าอันกับป่นปลาโดว่าซั่น <laughs> กับป่นปลาโดว่าซั่นพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ ส่ำนี้ก็พอละค่ะ พอได้หม้อหนึ่ง บ่หาหลายดอก เอาไว้ผู้อื่นกินนำนะคะพี่น้องค่ะ นี่ มื้อนี้หนิงขออนุญาตลาไปก่อนนะคะพี่น้องคะ คลิปหาหน่อไม้ของหนิงก็สิประมาณนี้นะคะ มาซอยสามีนะคะ สามีเพิ่นก็หาปลานะคะ เฮาก็มาเอาน้ำเอาหยังมาส่ง เฮาก็มาให้เพิ่น มาหาหน่อไม้ล่ะ ให้เพิ่นพาหาล่ะพี่น้อง พอได้แกงได้กินแลงนะคะพี่น้องคะ นี่ประมาณนี้